เคยเรียนฮวงจุ้ยกันมาบ้างไหม จริงๆอะโชคถนัดในการสอนหุ้น อันเนี้ยโชคมาสอนในฮวงจุ้ยในความเป็น โชคใช้คำว่า โชคจะสอนฮวงจุ้ยในสไตล์โชค ให้เห็นว่าการจัดฮวงจุ้ยการใช้ฮวงจุ้ยยังไง อีกฐานะหนึ่งของโชค โชคเป็นเจ้าของร้านเพชรที่นี่หลายสาขา โชคเป็นที่ปรึกษาบริษัท และที่สำคัญ โชคเป็นผู้บริหารพอร์ต เกี่ยวกับในที่ปรึกษาบริษัทต่างๆด้วย แล้วก็ดูแลหุ้นด้วย ดังนั้นนะครับ และที่สำคัญโชคเป็นอาจารย์ฮวงจุ้ยมาประมาณ 17 ปีแล้ว โชคจะสอนทุกอย่างในความเป็นฮวงจุ้ยที่ใช้ในความเป็นที่ปรึกษาและสร้างความสำเร็จให้ธุรกิจต่างๆ โชคเป็นสินแสคนเดียวในเมืองไทยที่รับประกันผลงานฮวงจุ้ยให้กับลูกค้าทุกรายอย่าง 100% ว่าจัดแล้วต้องเห็นผล ดังนั้นทุกอย่างที่โชคจะสอนพี่ โชคขออนุญาตสอนตามสไตล์โชค สิ่งที่โชคจะสอนโชคค่อนข้างจะโหดร้ายนิดหนึ่งนะครับ โชคขออนุญาตก่อนเลยสารภาพเลย โชคเอาความจริงมาพูด ฮวงจุ้ยตลาดหลอกแดก โชคจะบอกว่าหลอกแดกเขาหลอกแดกยังไง เวลาจัดจริงจัดยังไงเป็นยังไง โชคก็จะบอกเลยว่าจัดอย่างนี้เห็นผลไม่เห็นผล ดังนั้นนะครับ โชคต้องกราบขอร้องพี่ก่อนว่าพี่ครับ4 ครั้งเนี้ย ตั้งใจมาเรียนให้ครบ แล้วอย่าเพิ่งตัดสินใจโชควันนี้ว่าสไตล์โชคอะถูกจริตไม่ถูกจริตโกรธเกลียดยังไงอย่าเพิ่งตัดสินใจโชคว่าห่วยหรือไม่ห่วย เรียนให้ครบ4 ครั้งก่อนแล้วพี่ค่อยสู่ว่าพี่ได้อะไร ถ้าห่วยเดินเข้ามาบอกโชคขอเงินคืนโชคคืนให้ แล้วไม่ได้คืนธรรมดานะครับ คืนให้2 เท่าด้วย ถ้าจ่าย 4,500 กูจ่าย 9,000 เศษเงินกู อันนี้บอกไว้เลย ดังนั้นถึงได้บอกไว้ว่าโชคจะชัดเจนอย่างนี้ตั้งแต่เริ่มต้น ดังนั้นนะครับ เตรียมกระดาษหน้าไหนก็ได้หนังสือจดตามที่โชคบอก ดังนั้นนะครับ จริงๆแล้วนะครับ นึกภาพนะครับ สุสานวัดจีน คือสุสานดูแลฮวงซุย สุสานก็คือฮวงซุย ที่ฝังศพ วัดจีนศาลเจ้าจะเป็นคนดูแลสุสาน ใช่ไหมครับ แล้วศาลเจ้าเนี่ยครับเท่ากับวัดจีน วัดจีนเท่ากับพระราชวังจีน โชคขออนุญาตไล่ใหม่นะ สุสานเท่ากับศาลเจ้า ศาลเจ้าเท่ากับวัดจีน วัดจีนเท่ากับพระราชวังจีน และพระราชวังจีนเท่ากับฮวงจุ้ยบ้านทั่วไป ทำไมโชคต้องให้พี่รู้อย่างนี้ก่อนรู้ไหม พี่รู้ไหมครับว่าตรงนี้มันสำคัญมาก เพราะพี่จะรู้เลยว่าเรียนไปถ้าเป็นอย่างนี้มันจะใช้ไม่เห็นผล พี่รู้ไหมครับ เขากำลังใช้ทุกวันนี้ฮวงจุ้ยตลาดหรือสินแสตลาด กำลังใช้ฮวงจุ้ยคนตายมาจัดบ้าน พี่ลองดูนะครับทุกวันนี้นะครับฮวงจุ้ยก็แล้วแต่ทุกวันนี้ฮวงจุ้ยตลาดนะหรือสินแสตลาดนะครับอาศัยสัญลักษณ์ทุกอย่างเป็นสินค้าหรือเคล็ดสินค้าเห็นไหมซึ่งเคล็ดสินค้าหรือสัญลักษณ์ที่เอามาตั้งในจัดฮวงจุ้ยทุกวันนี้พี่สังเกตให้ดีนะเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่ในศาลเจ้าวัดจีนแล้วก็สุสาน เปิดใจเปิดใจ ปีเสียเทพยิ้มกิเลน อะไรก็แล้วแต่นะครับเคล็ดฮวงจุ้ยทั้งหมดในตลาดทุกวันนี้เป็นเคล็ดทุกเคล็ดล้วนอยู่ในวัดจีน ล้วนอยู่ในศาลเจ้าเข้าไปก็จะเห็น แล้วก็ให้เอามาตั้งอะไร ตั้งบ้าน ดังนั้นทุกวันนี้ฮวงจุ้ยตลาดเมืองไทยกำลังใช้ วิชาคนตาย เอามาจัดบ้านด้วยการตั้งเคล็ดหรือเป็นสัญลักษณ์ในวัดจีน อันนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลย โชคก็ต้องสอนให้พี่เข้าใจในฮวงจุ้ยตลาดก่อนเขาใช้ยังไงแต่โชคจะตีแผลเห็นนะว่าแต่จัดยังไงล่ะให้สำเร็จ โชคจะให้ดูผลงานโชคหลักๆให้ดูเลยนะครับว่า จัดฮวงจุ้ยแล้วที่มันสำเร็จมันสำเร็จด้วยปัจจัยอะไรบ้างแต่ตอนนี้โชคต้องทุบความคิดคือปรับ mindset ให้พี่ก่อน ว่าพี่ต้องเข้าใจก่อนว่าฮวงจุ้ยตลาดทุกวันนี้หนีไม่พ้นการตั้งเคล็ดและจัดเคล็ดจริงไหม แล้วเคล็ดทุกอย่างนะครับพี่ลองเอาใหม่นะครับฟังไว้ใหม่นะ สุสานเป็นคนตายใช่ไหม หรือว่าฮวงซุยแล้วพี่รู้ไหมครับคนดูแลสุสานก็คือสินแสที่ดูแลศาลเจ้าจีน ศาลเจ้าจีนจะมีดูสุสานเอาไว้ขายเป็นหลุมๆนึกออกไหมครับ500,000 1 ล้านก็ว่ากันไป และคนดูแลสุสานนั่นนะครับก็คือสินแสสินแสก็ดูหลุมศพจริงไหมครับแต่เราศรัทธาก็ไปเชิญสินแสนั้นมาจัดบ้าน เราก็เลยใช้เคล็ดเขาก็ใช้วิชาที่เอาไปจัดอะไร ฮวงซุยอยู่เอามาจัดให้คนเป็นคือจัดบ้านดังนั้นเวลาจัดบ้านต่างๆครับหนีไม่พ้นเลยนะครับทุกไอเดียและความคิดของเขาจะอยู่ในวัดจีน ในศาลเจ้าจีนในสไตล์นั้นเพราะมันเป็นวิชา ที่เขาถนัด ดังนั้นเวลาพี่มาจัดฮวงจุ้ยให้คนเป็นพี่ต้องจัดตามอะไรรู้ไหม จัดตามจริง ทำไมต้องมาจัดตามจริงเดี๋ยวโชคมาสรุปให้เพราะตอนนี้นะครับฟังไว้ใหม่นะ สุสานหรือคนฮวงจุ้ยคนตาย วัดจีนขอโทษศาลเจ้าเป็นคนดูแล ศาลเจ้ากับวัดจีนการตกแต่งอารยธรรมทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะๆจริงไหมครับแต่คนละส่วน ศาลเจ้าส่วนใหญ่จะมีคนดูแลสุสาน ดูแลศาลแต่ไม่ได้เป็นมีวะมีพระ แต่วัดจีนจะมีพระจีนนึกออกไหมครับตามนิกายของเขา แล้วอารยธรรมในการจัดวัดจีนและศาลเจ้าพี่สังเกตให้ดีนะ จะนำมาจัดในพระราชวังจีนด้วย อย่าโกรธโชคนะ รู้ไหมครับว่าวิชาฮวงจุ้ยเป็นวิชาว่าด้วยวิชาของจักรพรรดิ จัดเพื่อให้จักรพรรดิดูเข้มแข็งยิ่งใหญ่และสำเร็จ สำเร็จมากจนทุกวันนี้จักรพรรดิชิบหายไปหมดทุกราชวงศ์แล้ว เพราะเขาจัดด้วย เอาตรงๆจากฮวงซุยหรือเปล่าไม่รู้แต่ไม่ได้จัดให้คนแปรผันกับความจริงของชีวิตณปัจจัยรายล้อมปัจจุบัน วิชาจดคำนี้ไว้นะครับวิชาเป็นค่าคงที่ วิชาเป็นค่าคงที่ คนเป็นค่าแปรผัน ปัจจัยรายล้อมเป็นค่าผกผัน พี่ครับนึกภาพโชคยกตัวอย่างให้เห็น เขาบอกว่าเคสนี้ เอามาตั้งแล้วจะรวย ตั้งบ้านเด็กเป็นออทิสติกหรือเด็กเอ๋อ ก็ยังเอ๋อเหมือนเดิมนะ ตั้งเคสรวยเนี่ยเอามาตั้งในบ้านที่คนขี้เกียจไม่ทำงานอะไรเลยวันๆมีแต่เกาะคนอื่นแดก ก็ไม่สำเร็จเหมือนกันนะแต่ถ้าเอามาตั้งในบ้านคนที่มุ่งมั่นสู้และไม่ย่อท้อและพยายามที่จะทำด้วยสติได้การคิดและวางแผนและความทุ่มเท เคสจีนอันนี้กลายเป็นว่าสำเร็จสำหรับคนที่วางตัวเองให้มีปัจจัยเอื้อ แสดงว่าอะไรไหมครับวิชาถามว่าเคล็ดกระตุ้นการเงิน ทุกคนใช้ได้หมดนะ แต่เคล็ดกระตุ้นการเงินเอามากระตุ้นแล้วจะเห็นผลมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่ปัจจัยในเรื่องทักษะความสามารถคนหนึ่งปัจจัยที่เอื้อเราเรียกว่าปัจจัยล้อมก็เป็นปัจจัยที่สองด้วยนะ ดังนั้นอย่าคิดว่าวิชาเป็นค่าคงที่ แล้วมันเป็นคงที่ใช้ได้กับทุกคนไม่เพราะทักษะโง่ฉลาดของคนไม่ได้คงที่ โอกาสคนไม่ได้คงที่แสดงว่าจักรพรรดิจีนที่ล่มสลายเพราะไม่รู้จักยืดหยุ่นให้เข้ากับอะไรยุคสมัย วิชาฮวงจุ้ยเป็นวิชาของจักรพรรดิ และเชื่อได้เลยว่าสินแสเก่งๆในโลกล้วนอยู่ข้างกายจักรพรรดิสมัยก่อนจริงไหมนั่นแหละคือวิชาแท้ แต่วิชาแท้มากทุกวันนี้จักรพรรดิทุกราชวงศ์ล่มสลายหมดแล้วจริงไหม แล้วจัดฮวงจุ้ยไม่ช่วยเฮียเลยเหรอ จัดแท้แต่คนยืดหยุ่นให้เข้ากับยุคสมัยไม่เป็น พูดง่ายๆเมื่อไม่ได้ใจประชาราษฎร์ ปฏิวัติก็เกิดขึ้นได้ง่ายไหมการล้มล้างราชวงศ์เกิดขึ้นได้ง่ายไหมคราวนี้ย้อนกลับมาใหม่ พี่รู้ไหมครับทุกราชวงศ์จีนที่เกิดขึ้นล้วนมีสุสานประจำราชวงศ์จริงไหม แล้วการวางฮวงซุยพี่ก็รู้อยู่แล้วว่า วางมาเพื่อให้ลูกหลานอะไร
เคารพ
เอาพลังของบรรพบุรุษ ส่งเสริมหนุนนำให้ลูกหลานทุกยุคสมัยเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น หัวใจในการวางฮวงซุยเพื่ออะไรรู้ไหมครับไม่ได้แค่กราบไหว้แต่ต้องการให้พลังฮวงซุย ผลักดันลูกหลานให้อะไร อาศัยพลังบารมีของปู่ย่าตายายพูดง่ายๆผลักดันให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นที่เขาบอกว่าฮวงซุยดีมีผลต่อความเจริญของลูกหลานเห็นไหม ไม่มีใครได้ฮวงซุยที่ทำเลดีเท่ากับจักรพรรดินะ จะได้ทั้งสายน้ำและภูเขาเลย ได้ทั้งทิศทางองศาด้วยเพราะเขาใช้เวลาหานานมาก แต่สุดท้ายทุกราชวงศ์มีสุสานหมด แต่สุสานหรือวิชาฮวงซุยก็ไม่ได้ช่วยให้ราชวงศ์คงอยู่ได้เลยเห็นไหม เพราะสุดท้ายแล้วเราหนีไม่พ้นคำว่าไตรลักษณ์ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ดังนั้นเวลาเรียนฮวงจุ้ยพี่ต้องเข้าใจกฎข้อนี้ก่อนดังนั้นเวลาจัดฮวงจุ้ยนะครับมันต้องมีปัจจัยในความสำเร็จมารองรับ มันไม่ได้แปลว่าวิชามาใส่แล้วจะสำเร็จถ้าปัจจัยไม่เอื้ออะไรก็ไม่ก่อเกิด ดังนั้นการเรียนฮวงจุ้ยนะครับต้องเปิดมุมมองต้องเปิดหลักเหตุผลไม่ใช่อาศัยความเชื่อ ความเชื่อทำให้วิชาและผู้สอนดูศักดิ์สิทธิ์และเทคคอร์สแพงๆคิดค่าครูแพงๆคิดค่าดูแพงๆมันแค่เป็นการตลาดสำหรับหลอกแดกคนที่คาดหวัง ความศักดิ์สิทธิ์จากฮวงจุ้ย แต่จริงๆแล้วนะครับถ้าเราเข้าใจถึงต้นเหตุของปัญหาอย่างเนื้อแท้เราจะแก้ฮวงจุ้ยเอาความเชื่อมารองรับกับความจริงจะเกิดผลได้ง่ายทุกอย่าง ดังนั้นค่าตัวโชคแพง เพราะโชคเป็นทั้งนักการตลาดนักธุรกิจแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ทางเลือก ที่โชคสอนเนี่ยโชคต้องการอะไร โชคต้องการให้เห็นว่าเราจะใช้ศาสตร์มาหนุนนำชีวิตยังไงให้สำเร็จ ให้รวย เพราะอย่างโชคเจอมาทุกงานแล้วว่าทุกคนที่มีปัญหา หาเงินได้แก้ปัญหาได้ทุกเรื่องของชีวิต ดังนั้นศาสตร์ฮวงจุ้ยอย่างโชคคือศาสตร์เพื่อสร้างจุดยืนในการหาเงินให้เข้มแข็ง ให้กับตัวพี่เองหรือให้กับลูกค้าการหาเงินไม่ได้เป็นหลอกแดกใครนะแต่ประกอบอาชีพด้วยความเชี่ยวชาญมากกว่าในทุกด้านคิดเหลืออะไรต่างด้วยการสวอตทุกอย่างได้อย่างคมและชัดเจน ดังนั้นนะครับโชคพยายามจะบอกพี่ว่าเลยนะครับตอนนี้พี่ต้องเข้าใจให้ได้ก่อนว่า ไม่มีใครจัดฮวงจุ้ยได้เก่งเท่ากับสินแสของจักรพรรดิฮวงซุยก็จัดได้ดีมากแต่ราชวงศ์เป็นไงบ้างล่มสลายไหมต้องยอมรับข้อนี้ก่อน พระราชวังจีนเป็นพระราชวังที่จัดฮวงจุ้ยได้ถูกฮวงจุ้ยมากเพราะสินแสเมืองไทยชอบจัดทริปนำลูกศิษย์ไปอะไรไปดูต้นแบบในการจัดฮวงจุ้ยที่เรียกว่าพระราชวังจีน แต่สุดท้ายเคยถามสินแสคนนั้นบ้างไหมว่าแล้วจักรพรรดิเจ้าของราชวังนี้ไปไหน ฟูยีเป็นจักรพรรดิองค์ที่10องค์สุดท้ายของจีน ยังตายในค่ายทหารเลย มันหมายความว่ายังไงล่ะยอมรับกับชีวิตให้ได้ก่อนว่าแท้จริงแล้วนะครับต้นตำรับที่เรียกว่า จีนหรือฮวงจุ้ยหรือจักรพรรดิ ยังล่มสลายทุกราชวงศ์นี่คือข้อจริง เมื่อ 30 ปีก่อนได้ข่าวไหมตอนจีนเริ่มขยายเมือง ให้ขุดอะไร ฮวงซุย เพื่อสร้างนิคมสร้างหมู่บ้านสร้างอะไรต่างๆเห็นไหมครับเขาขนาดทำลายรากเหง้าความเชื่อทางวัฒนธรรมเลยนะ เพราะเขาก็รู้ว่าอะไร บางครั้งความเชื่อบางอย่างกับการเติบโตเศรษฐกิจการเติบโตเศรษฐกิจสำคัญกว่าความเชื่อบางอย่างของเขาอีกเราต้องยอมรับข้อนี้หน้าที่ของโชคตอนนี้คือตีแผ่ให้พี่เห็นกับคำว่าอะไรรู้ไหม จัดฮวงจุ้ยยังไงให้สำเร็จและต้องสำเร็จจริง ถ้าพี่ต้องการหาเรียนฮวงจุ้ยด้วยความเชื่อตั้งนู้นแล้วรวยตั้งนี้แล้วรวยนะพี่ครับ YouTube มีเยอะแยะทุกสำนักเปิดสอนฟรีก็มีนะแต่ลองไปดูสำนักที่เปิดสอนฟรีสิ แค่หลอกให้ไปเรียนแต่สุดท้ายเคล็ดเป็นไงบ้าง เยอะมากเลยนะ สินแสที่จะรวย ต้องรวยจากธุรกิจไม่ใช่รวยด้วยศรัทธาที่เขาเชื่อและเคารพเรา ไม่ใช่รวยจากค่าเรียนไม่ใช่รวยจากการขายเคล็ดไม่ใช่รวยจากการหลอกแดกเอาตัวเองเป็นจุดขาย แต่เอาวิชามาสร้างตัวเองจากวิชาชีพอื่นๆสิ จึงจะเรียกว่าเป็นสินแสที่วิชาสำเร็จ โชคถึงได้พยายามจะใช้คำว่าวิชาดีต้องให้คุณกับผู้ใช้ โชคแค่มาเล่าถึงวิธีการสร้างอะไรของโชคด้วยฮวงจุ้ยยังไงบ้าง อันนี้โชคก็ต้องพูดอย่างนี้ก่อนเลยนะโชคจะตีแผ่ทุกอย่างในเรื่องความเป็นฮวงจุ้ย แต่ตอนนี้ให้พี่ได้เห็นก่อนว่าฮวงจุ้ยมีจุดอ่อนจุดอ่อนคืออะไรรู้ไหมฮวงจุ้ยเป็นความเชื่อที่เราเรียกว่าวิชาเป็นค่าคงที่เข้าใจไหม อ่ะโชคดูฮวงจุ้ยมาเยอะมากหมู่บ้านละลาวันนะครับหมู่บ้านคนรวยๆเยอะพวกบางกอกบุรวัตอ่ะก็อยู่ระดับกลาง โชคจัดฮวงจุ้ยมานะครับในดงพวกนี้ บางหลังนะครับเริ่มต้น60 ล้าน150 ล้าน200 กว่าล้าน โชคก็เป็นคนไปจัดมา พี่รู้ไหมครับเวลาไปจัดบ้านคนรวยอ่ะพี่จะตั้งเคล็ดที่เห็นในตลาดไม่ได้เลยนะ เราเรียกว่าซอกกาวแม่งเสียวมากพี่ก็ต้องทรายเคล็ดพี่รู้ไหมครับคนเวลาเชิญโชคไปจัดฮวงจุ้ยอ่ะ อิสลามก็เชิญนะ แขกซิกนี่ก็เชิญนะ คริสต์นี่ไม่ต้องพูดถึงเยอะมาก พี่ครับคนทุกอาชีพทุกวัฒนธรรมทุกศาสนาเขามีธุรกิจไหม แล้วทุกคนทำธุรกิจต้องการอะไร กำไร ในเมื่อเขาไปคุยกับเพื่อนเขาในกลุ่มนี้ธุรกิจนี้มันเป็นอย่างนี้ได้อย่างนี้นะครับแต่ทำไมของเขาไม่ดีถึงเขาเป็นศาสนาซิก แต่เห็นเพื่อนเขาทำธุรกิจแล้วมีกำไรมากเขาก็อยากรู้สึกว่ามึงทำยังไงเขาก็คุยกันในกลุ่มธุรกิจนะแล้วสุดท้ายก็เชิญโชคไป ดังนั้นการเชิญโชคไปไม่ได้แปลว่าเป็นเคล็ดจีนเป็นเคล็ดอะไรเลยนะครับ โชคจัดบ้านหรือจัดฮวงจุ้ยแต่ละศาสนานะครับ สมมติว่าเอาง่ายๆโชคจัดเป็นสากลนะ แจกันดอกไม้ อย่างสมมติแจกันร้านเพชรของโชคร้านเนี้ย หมื่น แจกัน10,000ใช่ไหมครับก็ จะอันใหญ่สวยดังนั้นครับเวลาเป็นแจกันดอกไม้ปุ๊บนะทุกศาสนาตั้งได้หมดเลย บ้านเป็นรสนิยม บางคนนะครับก็ต้องจัดสไตล์หลุย บางคนก็ต้องจัดเราเรียกว่า modern loft ดังนั้นเราก็ต้องอะไรด้วยไม่ได้แปลว่าจีนก็ต้องเอาจีน ไม่ใช่ศาสนาใดไม่รู้นะตอนนี้ตรุษจีนคุณต้องเอาสอนคำว่าฮกและไอ้คำว่าแดงๆทองๆไปแปะ แล้วบอกว่านี่คือแก้ฮวงจุ้ยไม่ใช่ฮวงจุ้ยคือการปรับสิ่งแวดล้อมรอบตัวเขาให้รองรับกับความต้องการเขาและวิถีชีวิตของเขา ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยเราเรียกว่าวิถีฮวงจุ้ย ดังนั้นสิ่งที่โชคต้องการสอนพี่นะครับสำคัญที่สุดดังนั้นขอละลายพฤติกรรมพี่อีกข้อหนึ่ง พี่ครับจดหัวข้อเล็กๆปัญญา ใจ กาย ศาสตร์ และความศรัทธา ปัญญาใจกายศาสตร์ศรัทธา คราวนี้พี่ทุกคนต้องช่วยตอบโชคพี่ครับใน5ข้อนี้ อะไรบ้างมีข้อใดบ้างหลายข้อก็ได้นะหรือข้อเดียวก็ได้มีข้อใดบ้างที่เป็นปัจจัยพื้นฐานของความสำเร็จ
ใช่
พี่ชาย
ใช่
ถูกต้องมีอะไรอีกไหม
ศรัทธา ปัญญา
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 มีอะไรอีกพี่สาว
ห้าข้อนี้เลยอะ
ทั้ง5ข้อทั้ง5ข้อมันก็ใช่ถูกหมดครับทุกคนที่ตอบถูกหมดพี่สาวล่ะ
ได้ทั้งห้าข้อนี้
ได้ครับพี่ชายครับผม
ก็น่าจะใช่ความศรัทธา
มีอะไรบ้าง5ข้อนี้ปัจจัยพื้นฐานของความสำเร็จความสำเร็จทุกความสำเร็จต้องอยู่เป็นพื้นฐานมันก่อน มีข้อไหนบ้าง พี่ครับทุกคนที่ตอบถูกหมดนะเพราะที่พี่ตอบมันเป็นองค์ประกอบของความสำเร็จ แต่โชคแค่ต้องการรีดว่าให้รู้สึกตั้งให้คำถามมันยากขึ้น ที่เป็นพื้นฐานมีอะไรบ้าง
กาย
ถูกต้องหมดทุกคนครับ พี่ชายครับผม
ศรัทธา
ก็ใช่ครับผมพี่ชาย
ปัญญา
เฮ้ยมึงอ่ะ
ปัญญาค่ะ
พี่ครับจริงๆอ่ะ โชคต้องการจะบอกว่าอะไรรู้ไหม ปัญญาใจกายเป็นพื้นฐานในความสำเร็จของทุกชาติภาษาและทุกศาสนา